ยามเช้าหมอกบางลอยต่ำคลุมหมู่บ้าน เสียงไก่ขันดังรับแสงแรกของวัน แต่ในเรือนไม้หลังหนึ่ง แม่หมอบุญเรือง กลับยืนเงียบอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน เธอเอียงหน้าเล็กน้อย มองเงาสะท้อนของตัวเองอย่างพินิจพิจารณา นิ้วเรียวยกขึ้น แต่ผิวหน้าเนียนตึงที่ถูกแต่งแต้มด้วยแป้งหอมและสีปากสดจัด40แล้วก็จริง เธอพึมพำกับเงาในกระจก แต่หน้าข้ายังไม่แพ้สาวไหนในหมู่บ้านนี้หรอก รอยยิ้มบางๆ ปรากฏขึ้นอย่างพอใจ แม่หมอสาวสวมเสื้อผ้าสะอาด เรียบร้อย แต่เลือกสีสันที่พยายามกลบอายุ ผมถูกรวบตึง ไม่มีเส้นใดหลุดร่วง ทุกอย่างต้องเป๊ะ ต้องเนียบ แต่ในหัวของเธอ มีความคิดฝังแน่นอยู่เสมอว่า ผู้หญิงจะหมดค่า ก็ต่อเมื่อปล่อยให้ตัวเองแก่ แต่ในสายตาชาวบ้าน แม่หมอบุญเรืองคือหมอผี หมอเสน่ห์ที่ใครๆก็เกรงกลัว วันหนึ่ง ขณะเธอผ่านตลาด เสียงซุบซิบก็ดังแว่วตามหลัง แม่หมอหน้าใสทุกวัน ไม่รู้ไปทำอะไรมา ข่าวว่าอย่าไปมองตาแกนาน เดี๋ยวโดนผูกดวงไม่รู้ตัว แม่หมอได้ยินทุกคำ เธอไม่โกรธ กลับยิ้มมุมปากอย่างพอใจ ของพวกนี้มันอยู่ที่วิชา ไม่ใช่ดวง เธอพูดกับหญิงชราคนหนึ่งที่มาขอเครื่องราง ถ้าอยากสวย อยากได้ผัวดีๆ ก็ต้องรู้จักพึ่งของที่มันช่วยได้จริง คืนนั้น บนหิ้งข้างเตียง เต็มไปด้วยขวดน้ำมันมนต์ เครื่องรางผ้าประเจียด และตำรามนต์เก่าๆ แม่หมอจุดเทียน ท่องคาถาชะลอวัย ด้วยน้ำเสียงหนักแน่น อายุไม่ใช่ปัญหา ถ้าเรายังรักษาหน้าเอาไว้ เธอพูดกับตัวเอง ผางรูปแก้มเบาๆ ตรงข้ามกับโลกของแม่หมอ ไม่ไกลจากนั้น คือบ้านไม้หลังเล็กของดอกคูณ หญิงสาวงาม ขึ้นชื่อของหมู่บ้าน ดอกคูณกำลังช่วยแม่ล้างผัก ผมยาวถูกรวบง่ายๆ แม้มีเครื่องประดับสักชิ้น แต่ใบหน้าเธอสว่างโดยไม่ต้องแต่ง ดอกคูณ ระวังน้ำนะ เดี๋ยวเสื้อเปียก เสียงชายหนุ่มดังขึ้น ภาค ยืนอยู่ข้างรั้ว เขากำลังซ่อมไม้ที่หลุด ด้วยท่าทางขยันขันแข็ง เหงื่อไหลซึมตามกรอบหน้า แต่รอยยิ้มของเขากลับดูอบอุ่น ไม่เป็นไรหรอกภาค เสื้อเปียกเดี๋ยวก็แห้ง ดอกคูณยิ้มตอบ ชาวบ้านที่เดินผ่านต่างพากันมอง คู่นี้เหมาะสมกันจริงๆนะ ทั้งขยัน ทั้งไม่ถือเนื้อถือตัว คำพูดเหล่านั้นลอยไปถึงหูแม่หมอบุญเรืองที่เดินผ่านมาพอดี เธอหยุด สายตามองตรงไปยังภาค หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ผู้ชายอะไร ทั้งขยัน ทั้งดูดี แม่หมอเผลอมองเขานานเกินไป แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเธอหดวูบ คือภาคไม่แม้แต่จะหันมามอง สายตาของเขามองผ่านเธอไป มองแต่ดอกคูณเท่านั้น แม่หมอกำมือแน่น ความรู้สึกบางอย่างแล่นขึ้นจากอก มันไม่ใช่แค่ความหลง แต่มันคือความไม่ยอมรับ ทำไมมันไม่มองข้า เธอคิดในใจ ข้าก็สวย ข้าก็ยังสาวกว่าแม่มันอีก คืนนั้น แม่หมอยืนอยู่หน้ากระจกนานกว่าทุกคืน แสงตะเกียงส่องสะท้อนใบหน้าที่เธอเคยภูมิใจ แต่ในดวงตากลับมีแววไม่พอใจ เธอเอื้อมมือแตะกระจก เหมือนกำลังแตะหน้าใครอีกคน ถ้าหน้าข้าเป็นแบบดอกคูณ เธอพูดเสียงแผ่ว มันก็คงมองข้าเหมือนกัน ลมหายใจของเธอหนักขึ้น ความคิดเริ่มคืบคลาน ผู้ชายมันรักที่หน้าตา แม่หมอหัวเราะเบาๆ ถ้าได้หน้า ก็ได้ใจ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนริมฝีปาก รอยยิ้มของคนที่เริ่มคิดจะเอาในสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเอง และในคืนนั้นเอง ไฟริษยาได้ถูกจุดขึ้นในหัวใจของแม่หมอ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่า มันจะเผาทุกอย่างจนไม่เหลืออะไรเลยในที่สุด หลังจากคืนนั้น แม่หมอบุญเรืองไม่อาจข่มตาหลับได้สนิท ภาพสายตาของภาคที่มองผ่านเธอไป มองแต่ดอกคูณวนเวียนอยู่ในหัว ราวกับเงาที่ไม่ยอมจาง เธอลุกขึ้นกลางดึก เดินไปยังหีบไม้เก่า ที่วางอยู่มุมเรือน มือสั่นเล็กน้อย ขณะเปิดฝาหีบ เสียงไม้เก่าดังเอียด ราวกับเตือน แต่แม่หมอไม่สนใจ ข้าไม่ได้ทำร้ายใคร เธอพึมพำกับตัวเอง ข้าแค่อยากได้ในสิ่งที่ควรเป็นของข้า แสงเทียนส่องไปกระทบตำรามนเล่มหนา กระดาษเหลืองกรอบ เต็มไปด้วยอักขระโบราณ แม่หมอไล่นิ้วไปตามตัวหนังสือ จนหยุดที่หน้าหนึ่ง มนแรกเงาหน้า หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทันที นี่แหละ เธอพูดเบาๆ มนที่อาจารย์ห้ามนักห้ามหนา ราวกับเสียงจากอดีตดังขึ้นในหัว บุญเรือง มนต์นี้ใช้ได้ แต่ต้องแลกกรรมมันแรง อย่าเอาไปใช้แย่งคู่ใคร แม่หมอหัวเราะในลำคอ อาจารย์ก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ถ้ากรรมมันแรงจริง ข้าคงไม่อยู่มาจนถึงวันนี้ เธออ่านข้อห้ามช้าๆ แต่ละบรรทัดเหมือนเข็มทิ่มแทง ห้ามใช้เพื่อแย่งคู่ผู้อื่น ห้ามใช้ด้วยแรงริษยา ห้ามหลอกใจมนุษย์ ให้รักผิดคน ข้อห้ามก็แค่คำขู่ของคนอ่อนใจ แม่หมอพูดเสียงแข็ง คนที่คุมมนต์ไม่อยู่ต่างหาก ถึงจะกลัวกรรม คืนนั้นเอง พิธีกรรมถูกจัดขึ้น แม่หมอดับไฟทั้งเรือน เหลือเพียงแสงตะเกียงสลัว กลิ่นน้ำมันมนฉุนขึ้นจมูก ของอาถรรพ์ถูกวางเรียงอย่างพิถีพิถัน เส้นผมเส้นหนึ่งถูกวางอยู่กลางผ้า เส้นผมของดอกคูณ แม่หมอมองมันอยู่นาน ก่อนจะถอนลมหายใจ อย่าโทษข้าเลยดอกคูณ ถ้าเอ็งไม่เกิดมาสวย ข้าก็คงไม่ต้องทำแบบนี้ เธอหยดน้ำมันมนต์ลงบนฝ่ามือ ลูบทั่วใบหน้าอย่างช้าๆ แล้วเริ่มสวด เสียงคาถาต่ำหนัก เหมือนเรียกบางสิ่งบางอย่างที่ลึกและมืด เอาหน้าข้ามาเป็นข้า เอาเงาข้าไปเป็นเขา แลกด้วยแรงใจ แลกด้วยชะตา ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน เปลวเทียนไหววูบ แม่หมอสะดุ้งเล็กน้อย แต่กัดฟันแน่น ข้าขอแลก เธอพูดเสียงสั่นแต่แน่วแน่ ข้ายอมแลกทุกอย่าง ขอแค่ให้เขามองข้า เมื่อคาถาสิ้นสุดลง ความเงียบเข้าปกคลุม แม่หมอหอบหายใจแรง ก่อนจะหยิบกระจกขึ้นมาส่อง ข้าก็ไม่เห็นเปลี่ยนอะไรเลย เธอพึมพำ แล้วรอยยิ้มบางๆก็ปรากฏ ก็ดี ไม่ต้องเสียหน้าใคร เช้าวันถัดมา แม่หมอออกมาจากบ้านเหมือนทุกวัน ขณะเดินผ่านลานบ้านดอกคูณ เธอเห็นภาค ยืนอยู่ตรงนั้น ภาคชะงักเมื่อเห็นเธอ สายตาเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ดอกคูณ เขาหลุดปากเรียก หัวใจแม่หมอเต้นแรง แต่เธอทำเป็นนิ่ง ภาค เรียกข้าหรือ เสียงของเธอนุ่ม ภาคมองหน้าเธออย่างหลงไหล เอ็ง วันนี้ดูแปลกตา สวยขึ้นนะ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดที่กรีดลึกในใจดอกคูณ ซึ่งยืนอยู่ไม่ไกล ภาค เจ้าเป็นอะไรไปหรือเปล่า ดอกคูณถามเสียงแผ่ว เมื่อกี้ยังคุยกับข้าอยู่ดีๆ ภาคหันไปมองดอกคูณ สีหน้าเขากลับเรียบเฉย ข้าเหนื่อย อย่ามาชวนพูดตอนนี้เลย ดอกคูณนิ่งงัน ใจเธอหล่นวูบ ข้าทำอะไรผิดหรือ เธอถามเบาๆ แต่ไม่ได้รับคำตอบ แม่หมอมองภาพนั้น ด้วยแววตาทั้งสะใจและสั่นไหว เห็นไหม เธอคิดในใจ มนต์มันได้ผลจริง แต่ในสายตาของภาค แม่หมอบุญเรือง คือหญิงที่เขารัก คือดอกคูณในภาพลวงตา ส่วนดอกคูณตัวจริง กลับยืนอยู่ตรงหน้า แต่ถูกมองไม่เห็น ในขณะที่แม่หมอเชื่อว่าตนเองชนะ กรรมก็ได้เริ่มเดินเข้ามาใกล้เธอทีละก้าว โดยที่เธอยังไม่รู้ตัวเลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ดอกคูณรู้สึกได้ทันทีว่า ภาคไม่เหมือนเดิม เขายังคงกลับบ้านตรงเวลา ยังคงทำงานเหมือนเดิม แต่สายตาที่เคยอ่อนโยนกลับแข็งกระด้าง คำพูดที่เคยถนอมน้ำใจ ก็กลายเป็นคำห้วนสั้น ไร้เยื่อใย ดอกคูณพยายามบอกตัวเองว่า เขาอาจแค่เหนื่อย แต่หัวใจกลับไม่ยอมเชื่อ เย็นวันหนึ่ง ดอกคูณเตรียมกับข้าวง่ายๆ รอภาคเหมือนทุกวัน เธอเงยหน้าขึ้น เหมือนได้ยินเสียงฝีเท้า ภาค กินข้าวก่อนนะ ข้าทำแกงที่เอ็งชอบ เธอพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ภาคมองแกงเพียงแวบเดียว ก่อนจะเบื้อนหน้าหนี เอ็งเปลี่ยนไปนะดอกคูณ เขาพูดเสียงเรียบ แต่แฝงไปด้วยความรำคาญ ตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้ ข้ารู้สึกว่าอยู่ใกล้เอ็งแล้วอึดอัด คำพูดนั้นทำให้มือดอกคูณนั้นสั่น ข้าทำอะไรผิดหรือ เธอถามเสียงแผ่ว ถ้าข้าผิดตรงไหน เอ็งบอกข้าได้เลยนะ ภาคถอนหายใจแรง ข้าก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่เอ็งไม่ใช่คนเดิมที่ข้ารู้จัก ประโยคนั้นเหมือนมีดค่อยๆกรีดลงกลางอก ดอกคูณพยายามอดกลั้น เธอบอกกับตัวเองว่าอย่าร้อง อย่าแสดงความอ่อนแอ แต่วันแล้ววันเล่า ความเย็นชาของภาคก็ยิ่งชัดเจน เขาหงุดหงิดง่าย ไม่ฟังคำอธิบาย บางครั้งถึงกับกล่าวหาว่าเธอ แกล้งดี ทั้งที่เธอไม่รู้เลยว่า ตัวเองต้องเปลี่ยนตรงไหน คืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าร้องครื้น ดอกคูณนั่งรอภาคอยู่ใต้แสงตะเกียง ภาคกลับมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เราต้องคุยกัน เขาพูดสั้นๆ หัวใจดอกคูณหล่นวูบ คุยเรื่องอะไรหรือภาค ภาคเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดคำที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยิน ข้าว่าเราเลิกกันเถอะ ดอกคูณอึ้งงัน เลิก เลิกเพราะอะไร เธอถามพร้อมกับน้ำตาคลอ ข้ายังรักเอ็งนะภาค ภาคเม้มปากแน่น อย่าพูดคำว่ารักเลย ข้าอึดอัด เอ็งทำให้ข้ารู้สึกเหมือนถูกบีบ เอ็งไม่ใช่คนที่ข้ารักอีกแล้ว คำพูดนั้นทำให้ดอกคูณทรุดนั่งลงกับพื้น ถ้าเอ็งไม่รักข้าแล้ว เธอพูดเสียงสั่น อย่างน้อยก็บอกข้าให้เข้าใจได้ไหมภาค แต่ภาคไม่ตอบ เขาหยิบเสื้อผ้าไม่กี่ชิ้น แล้วเดินออกจากบ้านไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบ และหัวใจที่แตกสลาย ชาวบ้านเริ่มรู้ข่าว ภาคย้ายไปอยู่เรือนไม้ของแม่หมอบุญเรือง ในสายตาของเขา เขาได้อยู่กับหญิงที่เขารัก แต่ในสายตาของชาวบ้าน ภาพนั้นกลับดูผิดธรรมชาติ ผิดวัย และชวนให้ขนลุก ผู้ชายหนุ่มไปอยู่กับแม่หมอแก่คราวแม่ตัวเอง มันดูแปลกๆยังไงไม่รู้ ภาคไม่สนเสียงซุบซิบ ทุกครั้งที่เขามองแม่หมอ เขาเห็นดอกคูณในแบบที่เขาหลงใหล เขาพูดกับแม่หมอด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน อย่างที่ไม่เคยให้ใครเห็น ข้าอยู่กับเอ็งแล้วสบายใจ เขาพูด ข้าได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง แม่หมอพอใจแล้วยิ้ม ข้าก็บอกแล้วว่าคนมันเลือกใจตัวเองได้ แต่ความผิดปกติเริ่มคืบคลานมาอย่างช้าๆ คืนหนึ่ง ขณะที่ภาคนั่งใกล้แม่หมอ เขาขมวดคิ้ว เอ็งได้กลิ่นอะไรไหม เขาถาม เหม็นแปลกๆ เหมือนของเน่า แม่หมอหัวเราะกลบเกลื่อน คงเป็นกลิ่นเนื้อแดดเดียวที่ข้าตากไว้ แต่กลิ่นนั้นกลับติดอยู่กับจมูกภาค ไม่ว่าจะเดินไปไหน มันเหมือนลอยตามเข้าไปทุกที่ กลิ่นเหมือนซากสัตว์ที่ทิ้งไว้นานวัน กลางคืน ภาคเริ่มฝันร้าย เขาฝันเห็นดอกคูณยืนร้องไห้ ใบหน้าเลือนหาย แล้วกลายเป็นเงาดำ เน่าเปื่อย ฝันเห็นแม่หมอยืนหัวเราะอยู่กลางกองศพ เขาสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว ทำไมข้าถึงฝันแบบนี้ เขาพึมพำกับตัวเอง ร่างกายเขาเริ่มอ่อนแรง กินไม่ลง นอนไม่หลับ แต่ทุกครั้งที่เขาเข้าใกล้แม่หมอ กลิ่นเหม็นเน่ากลับแรงขึ้น ราวกับเตือนอะไรบางอย่าง ส่วนดอกคูณ เธอเลือกถอยออกมาเงียบๆ ไม่ตาม ไม่ดึง ไม่โวยวาย แต่ทุกคืนเธอนั่งร้องไห้อยู่ตามลำพัง ถ้ารักมันปลอม เธอพูดกับตัวเองทั้งน้ำตา คนที่จริงใจก็ต้องเป็นคนเจ็บสินะ ความรักที่ถูกบิดเบือนกำลังทำลายทุกคนทีละนิด และไม่มีใครรู้เลยว่ามันยังไม่ถึงจุดจบ หลายวันผ่านไป บ้านแม่หมอบุญเรือง เงียบผิดปกติ จากที่เคยมีชาวบ้านแวะเวียนมาขอของขลัง ขอเสน่ห์ ขอแก้คุณไสยกลับเหลือเพียงความว่างเปล่า เหมือนคนทั้งหมู่บ้าน พร้อมใจกันหลบเลี่ยงเรือนหลังนั้น ไม่ใช่เพราะกลัวมนต์แต่เพราะกลิ่นเหม็นเน่า ที่ลอยออกมาจากเรือนแม่หมอทุกเช้าเย็น เหมือนซากสัตว์ตายที่ถูกทิ้งไว้ใต้แดดหลายวัน ล้างเท่าไหร่ก็ไม่จาง เผายาหอมก็ไม่หาย จุดธูปกี่ดอกเหมือนยิ่งคลุ้งหนัก แม่หมอบุญเรืองยืนหน้ากระจกเหมือนเคย แต่วันนี้เงาในกระจกทำให้เธอสะดุ้ง ใต้ตาคล้ำลึก ผิวซีด ราวกับคนขาดเลือด ปากที่เคยสดจัด กลับแห้งแตก และที่น่ากลัวที่สุดคือเส้นผม ที่ร่วงติดหวีเป็นกำ ไม่จริง เธอหลุดปากเสียงสั่น ข้าไม่ได้แก่เร็วขนาดนี้ เธอจับผมตัวเองแน่น เหมือนจะยื้อไว้ แต่เส้นผมกลับหลุดติดมือมาอีกกำ จนเธอเผลอกรีดร้อง อย่าร่วงนะ อย่าร่วง ภาคที่นั่งอยู่ข้างนอกได้ยินเสียง ก็รีบเดินเข้ามา เขามองแม่หมอด้วยสายตาห่วงใย ในแบบที่มนต์บังคับ ให้เขาเชื่อว่ากำลังมองดูดอกคูณ เอ็งเป็นอะไร ภาคถาม ทำไมวันนี้หน้าซีดเหมือนคนป่วย แม่หมอรีบปาดน้ำตา ปั้นสีหน้าให้ดูดี ข้าไม่เป็นไร ข้าแค่นอนน้อย เธอฝืนยิ้ม เอ็งอย่าไปสนใจเลย แต่ภาคขมวดคิ้ว เขาได้กลิ่นเน่าจัดชัดเจนกว่าทุกวัน กลิ่นมันตีขึ้นจมูก จนทำให้เขาเหมือนจะอาเจียน นี่มันกลิ่นอะไร ภาคยกมือปิดจมูกโดยไม่รู้ตัว เหมือนของตาย ติดอยู่กับตัวเองเลย แม่หมอหน้าแข็งวาบ ก่อนจะหัวเราะกลบเกลื่อน เอ็งคิดมาก บ้านไม้เก่าๆมันก็อับชื้น แต่ความจริงคือ แม่หมอเองก็ได้กลิ่นนั้นติดตัวจนแทบคลั่ง เธออาบน้ำแล้วอาบอีก ขัดผิวจนแดง เผาใบมะกรูด ใส่น้ำอบน้ำปรุง จนทั้งเรือนหอมฉุน แต่กลิ่นเน่ากับแทรกผ่านทุกอย่าง เหมือนเงากรรมที่ก่อติด คืนนั้นเอง ขณะที่แม่หมอกำลังจุดเทียนต่อหน้าหิ้งครู เธอรู้สึกเหมือนมีลมหายใจเย็นๆ เป่ารดที่ต้นคอ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ด้านหลัง เธอหันควับ และเห็นเงาดำ ไหววาบผ่านเสาเรือน ใคร เธอตะโกน อย่ามาหลอกข้านะ เสียงหนึ่งดังขึ้น จากความมืด เสียงที่เธอคุ้นเคยที่สุดในชีวิต บุญเรือง แม่หมอชะงัก เธอหันไปเห็นชายชรา ผมขาวในชุดครูบา ยืนอยู่หน้าประตูเรือน ดวงตาเขานิ่ง และหนักแน่น ราวกับมองทะลุถึงบาปที่เธอซ่อนไว้ อาจารย์ แม่หมอพูดเสียงแผ่ว ท่านมาทำไม อาจารย์ถอนหายใจยาว ข้าเตือนเอ็งแล้วใช่ไหม ว่ามนต์แลกเงาหน้า มันไม่ใช่ของเล่น แม่หมอพยายามตั้งสติ ข้าไม่ได้ทำอะไรผิด ข้าแค่ใช้วิชาให้ได้สิ่งที่ข้าต้องการ อาจารย์ก้าวลงมาใกล้ๆ และพูดชัดทุกคำ เอ็งไม่ได้แค่ใช้วิชา แต่เอ็ง แย่งชะตาคนอื่น แม่หมอหน้าซีดกว่าเดิม มันก็แค่คาถา คนรักกัน ก็ต้องได้อยู่ด้วยกัน อาจารย์ส่ายหน้า คนรักกันด้วยใจ ไม่ต้องเสก แต่เอ็ง หลอกใจมนุษย์ให้รักผิดคน นั่นแหละคือบาปหนัก ร่างเอ็งเริ่มเน่า จากกรรมและบุญเรือง ไม่ใช่แค่กลิ่นธรรมดา แม่หมอเริ่มสั่น แล้วข้าต้องทำยังไง อาจารย์หันไปมองภาค ที่ยืนงงอยู่มุมเรือน ถ้าไม่ถอนมนต์ ผู้ชายคนนั้นอาจตาย เพราะดวงเขาถูกดึงไปใช้แทนดวงคนอื่น ภาคก้าวเข้ามาอย่างไม่เข้าใจ ท่านพูดอะไร ตายอะไร ข้าแค่รักนาง ข้าอยู่กับนางแล้วสบายใจ อาจารย์มองภาคอย่างสงสาร เอ็งไม่ได้รักด้วยใจ เอ็งรักด้วยภาพลวงตา แม่หมอเริ่มร้องไห้ แต่ไม่ใช่น้ำตาสำนึก มันคือน้ำตาของคนที่กำลังเสียของที่แย่งมา ไม่ ข้าจะไม่ถอน เธอกรีดร้อง ข้ายอมแลกแล้ว ข้ายอมแลกทุกอย่างแล้ว อาจารย์ยกมือขึ้น เอ็งยอมแลก แต่กรรมไม่เคยยอมให้เอ็งโกง พิธีถอนมนต์เริ่มขึ้นกลางดึก อาจารย์วาดยันบนพื้นไม้ จุดเทียนล้อมวง สวดคาถาถอนด้วยเสียงหนักแน่น แม่หมอถูกบังคับให้นั่งกลางวง แสงเทียนสั่นไหวเหมือนมีบางสิ่ง ดิ้นรนอยู่ในอากาศ ทันทีที่คาถาเริ่มแรง แม่หมอเหมือนถูกไฟรนทั้งตัว เธอแอ่นหลังกรีดร้องรั่นเรือน เจ็บ หยุดนะข้าจะตายแล้ว อาจารย์ตะโกนเสียงดัง อดทน นี่คือราคาที่เอ็งต้องจ่าย เงาหน้าของดอกคูณ ภาพงามที่ไม่ใช่ของแม่หมอ ค่อยๆหลุดออกจากร่าง เหมือนหมอกดำลอยวนเหนือศีรษะ แล้วแตกกระจายหายไปในความมืด ภาคยืนมองตาค้าง เหมือนเงาหลุดออก ดวงตาเขาเหมือนถูกปลดผ้าปิด เขาเห็นหน้าแม่หมอจริงๆ ชัดเจนเป็นครั้งแรก หน้าเหี่ยวย่น ซีดคล้ำ ดวงตาแดงกล่ำ ผมบางกระเซิง และกลิ่นเหม็นเน่า พุ่งเข้าจมูกจนเขาหน้ามืด ไม่ นี่มันไม่ใช่ดอกคูณ ภาคพูดเสียงสั่น นี่มันแม่หมอ แม่หมอยื่นมือจะคว้าเขา ภาค อย่าหนีข้า ข้าทำเพื่อเอ็งนะ แต่ภาคถอยหลัง ร่างสั่นเทา เหมือนโลกทั้งใบพังลงตรงหน้า เขาหายใจไม่ออก ก่อนจะทรุดลงกับพื้น ข้า ข้า คำพูดยังไม่ทันจบ ภาคก็สลบไปต่อหน้าแสงเทียนที่ไหววูบ ทิ้งไว้เพียงกลิ่นกรรมที่ชัดเจน และความลับที่ไม่มีวันปิดได้อีกต่อไป ภาคฟื้นขึ้นในยามเช้า ที่ฟ้าหม่น เขาลืมตาช้าๆ เหมือนคนเพิ่งกลับมาจากที่ไกล กลิ่นควันธูปจางๆ ยังอวนอยู่ในอากาศ หัวใจเขาเต้นช้ากว่าปกติ แต่หนักอึ้งอย่างบอกไม่ถูก เอ็งฟื้นแล้ว เสียงอาจารย์ดังขึ้นจากข้างเตียง อย่าขยับมาก เดี๋ยวหัวใจเอ็งรับไม่ไหว ภาคมองไปรอบตัวอย่างสับสน ภาพในหัวแตกเป็นเสียง เงาหน้าหญิงที่เขาเคยรัก เสียงกรีดร้อง กลิ่นเน่า และใบหน้าที่ไม่ใช่ดอกคูณ เขากลืนน้ำลายอย่างยาก ข้า ข้าทำอะไรลงไป เขาพูดเสียงแผ่ว ทำไมข้าจำได้ว่าข้ารักคนหนึ่ง แต่ภาพมันกลับไม่จริง อาจารย์นั่งลงช้าๆ เอ็งไม่ได้โง่ แต่เอ็งถูกหลอกด้วยมนต์ แต่รอยแผลในใจ มันต้องใช้เวลา ภาคหลับตา น้ำตาไหลเงียบๆ เขาไม่ร้องไห้ฟูมฟาย แต่ความเจ็บฝังลึกเหมือนรอยมีดที่ไม่เห็นเลือด ข้าอยากขอโทษดอกคูณ เขาพูดในลำคอ แต่ข้ารู้ว่าคำขอโทษมันช้าไป หลายวันต่อมา ภาคกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม เขาทำงาน ขยัน อดทนเหมือนเดิม แต่แววตาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ความสดใสหายไป เหลือเพียงความนิ่ง และระหว่าง เขาไม่กล้าพูดเรื่องความรัก ไม่กล้ามองใครนานๆ เหมือนกลัวจะหลงผิดซ้ำ วันหนึ่ง เขาเดินผ่านลานบ้านเก่า ที่เคยอยู่กับดอกคูณ ใจเขากระตุกวูบ แต่เท้ากลับหยุดอยู่ไกลๆ ปล่อยเธอไปเถอะ เขาบอกกับตัวเอง นี่คือราคาของการมองไม่เห็นความจริง ดอกคูณเองก็ไม่กลับไปหาอดีต หลังคืนแตกหัก เธอร้องไห้จนครบทุกน้ำตา แล้วลุกขึ้นเก็บเศษหัวใจของตัวเอง อย่างเงียบๆ เธอเลือกออกจากหมู่บ้านเดิม ไปช่วยญาติทำสวนเล็กๆที่ปลายนา ชีวิตเรียบง่าย เหนื่อยแต่จริง หนูไม่อยากย้อนกลับไปเจ็บซ้ำ ดอกคูณบอกหญิงชราข้างบ้าน ในวันที่มีคนถามถึงภาค ความรักที่ดี มันไม่ทำให้คนต้องสับสน ว่าตัวเองผิดตรงไหน กาลเวลาผ่านไป ดอกคูณได้พบชายธรรมดาคนหนึ่ง เขาไม่ได้พูดหวาน ไม่ได้สัญญาใหญ่โต แต่ยืนอยู่ข้างเธอเสมอ ในวันที่แดดแรง และฝนตก เธอหัวเราะได้อีกครั้ง อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่มีมนต์ ไม่มีภาพลวง มีเพียงความสบายใจ อยู่กับเองแล้ว ข้าสบายใจ หายใจโล่งขึ้นเยอะเลย ดอกคูณพูดเบาๆ แค่นี้ก็พอแล้ว ตรงกันข้ามกับชีวิต ที่ค่อยๆสงบของดอกคูณ ชีวิตของแม่หมอบุญเรือง กลับร่วงโรยอย่างน่ากลัว แม้มนต์จะถูกถอน แต่กรรมไม่เคยถูกลบ วันคืนผ่านไป ผิวเธอเหี่ยวย่นเร็วผิดปกติ เส้นผมร่วง จนบางเป็นหย่อม หลังค่อม ดวงตาฝ่อแห้ง เหมือนคนแก่วัยหลายสิบปี กลิ่นเน่า แม้จะจางลง แต่ความอับชื้นของกรรมยังติดตัว ผู้คนไม่กล้าเข้าใกล้ ไม่มีใครมาขอของขลัง ไม่มีใครมาขอเสน่ห์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยรับกลับเงียบงัน ทำไมไม่มีใครมาอีกเลย แม่หมอพึมพำกับเรือนที่ว่างเปล่า ข้าอยู่ตรงนี้ ข้ายังมีวิชา แต่ไม่มีเสียงตอบ ไม่มีลม ไม่มีเงา เหลือเพียงความเงียบที่หนักอึ้งกว่าคำด่าใดๆ คืนหนึ่ง แม่หมอยืนอยู่หน้ากระจกบานเดิม บานที่เคยเป็นเพื่อน เป็นที่พึ่ง เป็นเครื่องยืนยันความสาว เธอส่องมองช้าๆ ครั้งนี้ไม่มีแสงเทียนสวยงาม ไม่มีคาถา ไม่มีน้ำมันมนต์ เงาที่สะท้อนกลับมา ทำให้เธอชะงัก หญิงแก่คนหนึ่ง ผิวเหี่ยวย่น ดวงตาแดงกล่ำ ริมฝีปากแห้งแตก ผมบางกระเซิง ไม่มีเค้าของดอกคูณ ไม่มีภาพลวงตาใดๆ นี่คือข้าจริงๆหรือ เธอถามเสียงสั่น ไม่มีเสียงใดตอบกลับ นอกจากลมหายใจของตัวเอง แม่หมอทรุดนั่งลง มือสั่นแตะกระจก ข้าเคยคิดว่าได้หน้าก็ได้ใจ แต่ทำไมสุดท้ายข้าไม่เหลืออะไรเลย ความเงียบเป็นคำตอบ เงาในกระจกไม่โกหก ไม่ประจบ ไม่หลอกอีกต่อไป เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่แม่หมอเห็นหน้าแท้ของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่มีมนต์ ไม่มีภาพลวง ไม่มีใครให้แย่ง เหลือเพียงความว่างเปล่าที่สะท้อนกลับมา ว่างเปล่า เท่ากับราคาที่เธอเลือกจ่าย เช้าวันใหม่มาถึงอย่างเงียบงัน ภาคเดินผ่านหมู่บ้านด้วยหัวใจที่หนัก แต่มั่นคง ดอกคูณใช้ชีวิตอย่างสงบ แม่หมอนั่งอยู่ลำพังกับกระจกบานเดิม โลกไม่ได้โหดร้ายกับใครเป็นพิเศษ มันเพียงคืนสิ่งที่แต่ละคนเลือก ความงามที่ขโมยมา ไม่มีวันอุ้มชูชีวิตใครได้ มนต์ที่ฝืนครู สุดท้ายจะย้อนกินผู้ใช้ และความรักที่ไม่ใช่ของเรา ต่อให้เสกทั้งโลก ก็ไม่จริง